ปูอลาสก้าปูเบนโตะเป็นไงวะ
ปูเบนโตะก็จะหนึบหนึบ
ไม่สรุปเป็นปลา แล้วก็ใส่กิน จะถ่ายร้านเขานะเขาจะด่า ไฮไฮน้องโนริค่ะ วันนี้ดิฉันอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาค่ะ วันนี้ดิฉันมาเดินงานเกษตรแฟร์ของม.เกษตรค่ะ ไปดูข้างในกันเลยค่ะ
กรอบบวกเลนส์ราคา 590 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับท่านที่มีปัญหาด้านสายตา สายตายาวสายตาสั้น
ช้อนเกาหลี
สายตาเอียง หรือว่าแพ้
ขี่ แหนมค่ะ รส ชุดหนึ่งมี4ไม้เหรอ
ต่อไปมาที่โซนสัตว์เลี้ยงกันนะคะสำหรับใครที่อยาก
นุ่มมากอ่ะ
ดูน้องหมาน้องแมวหรือว่า หนูแฮมสเตอร์นกต่างๆนะคะ มาพบกันที่โซนสัตว์เลี้ยง บูธ AB9 นะคะร้านแม็กแคร์แคทช็อปนะคะ จำหน่ายไปจำกัดเห็บหมาขี้เรื้อนแดงเกาคันขนร่วงน้องหมาตุ๊กแกแมงสาบนะคะคัดสรรอย่างดีการันตีออร์แกนิก
โอเลี้ยงรส แล้วก็มี ต๊อกบกกี
100% ค่ะ
โฟกัสนะ
ปกติราคาก็เพียง
ไปดูร้านต่อไป
180
สำหรับผู้เที่ยวชมงานนะคะ ท่านใดที่พบ
ละ30จ้ะ
เอาชุดหนึ่ง
ได้ค่ะ เอาน้ำจิ้มราดไปเลยไหม
ราดเลย
ราดเลย
อุ๊ยไม่ราดดีกว่า
แยกไปดีกว่าเนาะ30 บาทจ้า ขอบคุณมากนะคะรับ50นะจ๊ะขอบคุณจ้าขอบคุณมากนะคะ
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมอ่ะ ลำบากนะ
ทอดมันปลากายชิ้นหนาๆนุ่มๆเลยนะจ๊ะ
ไส้ปลาแห้งเป็นตาแซ่บอ่ะ อร่อยเห็นไหม
ป้านะคะ ไม่มีสี ค่ะมาต่อกันแคบหมู จากร้านนะคะร้าน
กล้องใหญ่นะไม่
ไม่มีสี 3 กล่อง 100เดียวครับแวะชิมก่อนได้เลย ครับ
นี่ ไป ไป
300
ปูราสก้าปูเป็นโตะเป็นไงคะ
ปูเบนโตะก็จะหนึบหนึบ
ไม่สรุปเป็นปลา แล้วก็ใส่กิน จะถ่ายร้านเขานะเขาจะด่า อันนี้ไม่เหมือนกันเหรอคะ อ๋อ ปลาติดโคงค่ะขายยังไงคะ
และทำความสะอาดใน
อะไรจ้าแวะก่อนค่ะ
รับนางงามและ สบู่ก้อน
นี่แบบเยอะมากเลยอ่ะ
โซนนะคะแล้วก็สิ่งของสำหรับผิว
เอา
สำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะสามารถ
3 ห่อ 100เหรอคะ กุ้งปูปลาค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดัดไฟฟ้าต่างๆนะคะ ไป
ต้องกินคนเดียวให้หมด
ค่ะมาต่อกันที่ร้าน S206
ห่อหมก
แขนไม่หมด
กุ้ง ปู แล้วก็ปลาใช่ปะกุ้งปูปลา35 บาท3 ห่อ 100เหมือนในนี่เลยเหมือนเพลิน
ใช่
<laughs> เหมือนเพลินเลยอ่ะเพลินก็3 ห่อ 100ห่อละ35 บาทอย่าลืมนะคะ ทักไลน์มาเลย โอ้ย อ่ะ
หรือท่านสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 038352 นะคะสามารถติดต่อกองประชาสัมพันธ์ได้ที่หมายเลข
สามารถเดินถอยหลังไหม โอเคค่ะตอนนี้เราก็ได้เดินเสร็จสับเรียบร้อยแล้วและนี่ฉันก็อิ่มมาก ไม่สามารถที่จะกินหมดได้อะเพราะว่าแบบ
038352900 นะคะ
อิ่มด้วยมันจะมีทั้งฝั่งของกินแล้วก็ฝั่ง เขาเรียกอะไรนะฝั่งต้นไม้เนาะเป็นของกินแล้วก็ฝั่งต้นไม้ซึ่งยาวมาก แล้วก็ของเยอะมากค่ะแล้วก็ลำบากต่อการถ่ายทำมากตากล้องของดิฉันแบบว่าชนหน้าชนหลังชนร้านเข้าไปหมดทั้งนักศึกษานักเรียนแล้วก็คนทั่วไปก็มาเดินกันนะคะถ้าใครว่างๆอยู่แถวศรีราชาก็แวะมาได้นะคะ
ท่านผู้ปกครองที่นำบุตรหลานมานะคะสามารถเขียนหมายเลขโทรศัพท์ของท่านนะคะติดท่านไว้นะคะ
ในช่วงเดือนสิงหาแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเปิดถึงวันที่เท่าไหร่น่าจะ 30สิงหา นะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ
หากเกิดการพลัดหลงนะคะเราจะได้ติดต่อท่านได้นะคะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ตอนแรกว่าจะปิดคลิปแล้วแต่ว่า คืนนี้มีหมู่ก็เลยจะมาซื้อของไปหมู่ มาช้อปปิ้งของไปหมู่ ซึ่งของที่ได้ก็คือบรีฟ
ซักผ้า
ซักผ้าแล้วก็ที่ฉีดรักแร้
อันนี้ แล้วก็กาแฟ
แล้วก็กาแฟ แต่ว่ายังไม่ได้ของหมู่
ของมูอยู่นี่
วันนี้เขาจะมีแบบหมู่ใหญ่ค่ะเป็นวันแบบ ของพระพิฆเนศแล้ววันนี้วันอังคารเนาะหลายคนเขาก็มูไปแล้วแหละแต่ว่าบ้านดิฉันจะมูแบบ วันนี้อะค่ะ ยาย่า ยาย่าจับแล้วแพง โนริจับแล้วเป็นไง ตาย เหี่ยวเลย พี่แม่พูด สักลูกได้ไหมคะ
ชิมได้
อุ้ยชิมได้เลยเหรอคะ จริงดิ ไป ซื้อของมูก่อนเนาะ ได้ค่ะไปเลย โยเกิร์ตโยลิดา โยเกิร์ตก็ต้องเข้าโยเกิร์ตเข้าหนึ่ง องุ่นก็ต้องเข้านะคะสวนไข่เมื่อกี้ตอนนี้นะคะเราก็จะเป็นรีวิวโลตัสนะคะ โลตัส พัทยาใต้นะคะโลตัสต้องเข้าหนึ่ง
น้ำผึ้งก็ต้องเข้าค่ะวันนี้ค่ะ
น้ำผึ้งก็เข้าน้ำผึ้งนี้ก็คือหนึ่งในเหรอแม่
หนึ่งนาน
อ๋อน้ำผึ้งก็คือหนึ่งในนะคะเรามีคุณแม่ ผงสลดแจ่มจำรัดหรือลุงพลของเรา <laughs> ใน EP ที่แล้วเป็นแม่งานในวันนี้นะคะ
ให้งานเลย
อ่ะแม่เราต้องบอกด้วยสิว่าทำไมเราถึงไหว้วันนี้
วันพระพิฆเนศจตุรถีอะไรเงี้ยเขาเริ่มตั้งแต่วันที่22
วันนี้ก็เป็นวันที่เป็นวันไหว้ของพระพิฆเนศ วันอังคาร
พอดีเราว่างวันนี้พอดีเราก็เลยจะเริ่มน่าจะถึงวันที่1นะคะ วิหารน้ำอ้อยไม่เจอในเซเว่นมีบ้าง
ในเซเว่นไม่มีหรอกน้ำอ้อย
งั้นน้ำตาลทรายมาถุงเล็กก็พอ
น้ำอ้อยเป็นยังไงน้ำตาลปี๊บ
ก็น้ำอ้อย น้ำอ้อยที่กินหรือว่าตรงนี้มี
ไม่แต่เฉยๆแต่ว่า เอาถ้าไม่ปิดมันก็จะไหลอย่างนี้หรอเอามันก็จะไหลเรื่อยๆ อ๋อ เนี่ย
ลงไหว้ด้วยไหม
จ๋า
ไหว้ด้วยไหม
ไหว้สิ
เอา
บ้านไม่รู้โรย ที่บ้านเรียกอะไร ที่บ้านเรียก3 ปีไม่เหี่ยว บาเทอร์นี่อย่างวะ
3 ปีไม่เหี่ยว
3 ปีไม่เหี่ยว บ้านไม่รู้โรยใช่ปะ
บานไม่รู้โรยก็บานไม่รู้โรย
ไม่ว่า3 ปีไม่เหี่ยว
ไม่คนละตัว
อันเดียวกัน
สีม่วงๆอ่ะ
นี่3 ปีไม่เหี่ยว
อันนี้ 3 ปีไม่เหี่ยว
นั่นแหละบ้านไม่รู้โรย